ผมมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พอเพียงพรรณาเขาใหญ่ มาดูนักศึกษารุ่นน้องเขียนเล่มจบ ที่เราเรียนกันคือหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาผู้ประกอบการสังคม สถาบันอาศรมศิลป์
มาในจุดที่แบบไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาทำตรงนี้ได้ เขาจะมาถึงตรงนี้ได้ ก็คือมันก็มหัศจรรย์เนาะพอเกิดเป็นกระบวนการกลุ่มอะแต่ละคนก็เกิดแนวทางของตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อมันจะเป็นการจบปริญญาตรีที่ว้าวมาก
เริ่มชัดแล้วว่าคือจะเปลี่ยนบ้านนะครับ เป็นโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วยเครื่องมือ วิชาจริยศิลป์ แล้วก็กสิกรรมธรรมชาติครับ
มีระบบจัดเก็บและตรวจสอบได้มาบอกว่าผลคืออะไร
ก็จะเป็นเล่นพิเศษอินเตอร์ค่ะ
ที่เก่าคือกระบวนการสร้างนักผลิตสื่อเพื่อการขับเคลื่อน
นักศึกษาแต่ละคนคุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับ
ใครอนุรักษ์
ตัวผมเอง ไม่อยากให้วิถีนี้หายไป
รู้สึกเหมือนตัวเองมีคุณค่าขึ้นมา
ในวิดีโอช่องของผมก็จะได้เห็นพวกเขาอยู่บ่อยครั้งนั่นแหละครับ
ไกลไป ทุบก่อนทุบไม่ต้องฟุ้ง
ถึงอาจารย์ไม่เห็นด้วยหนูก็จะทำ
เขียนให้มัน
เป็น Dog Shelter Therapy
ก็ต้องเขียนโปรเจกต์ตัวนั้นอ่ะ ออกมาให้ชัด
ตรงนี้เริ่มเชื่อมกับชุมชน
คอนเทนต์วิดีโอที่ผมทำส่วนหนึ่งก็คือ พาไปดูกลุ่มคนที่ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเพื่อสังคม
ทำเองมันรู้สึกว่าเหมือนเราได้พัฒนาทาง
ซึ่งโปรเจกต์ของแต่ละคนเนี่ยน่าสนใจมากๆเลย คิวยาวไหมครับเนี่ย
ครับผม
คิวยาวไหมครับ
ตามคิวเลยครับ
นี่ครับดูแก้วครับนี่
ดูแก้วครับ
คน
ฟ้านำเสนอไปยังอ่ะ
นำเสนอแล้ว
เอาอดฟังเลย มันเจ๋งมากเลยอยากฟังอ่ะ
ก็คือว่าอันนี้เราอยากทำให้พื้นที่พันนาเป็นชุมชนมากขึ้น ให้คนที่อยู่ในพันนาเนี่ยมีส่วนร่วมในพื้นที่มากขึ้น คุณสามารถไปเติมตามหาเดินตามหาพื้นที่ได้ในผักในพื้นที่ได้ว่ามันอยู่ที่ไหน
ทีมเนี่ยน่าสนใจมากเลย เขาไม่ได้เรียนตามระบบนะครับ เขาตามบัณฑิตมาเรียนด้วย เขาอยากแก้ปัญหาดินเค็มที่ภาคอีสาน บัณฑิตคนนั้นก็คือแม่ออนเนี่ยแหละครับที่กำลัง present อยู่อะ แม้จะเรียนจบแล้ว แต่ก็เดินงานด้วยกันต่อ
ฝ่ายอินเตอร์เขาก็ไม่ธรรมดา อุบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเปิด
อยากจะส่ง ระหว่างเด็กไทยกับเด็กภูฏานเนี่ยเป็นโรงเรียนปูทะเลเป็นโรงเรียนแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็ความฝันนี้ยังอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เราจะได้มาวางแผนร่วมกัน
การที่เขาจะเคลื่อนงานได้ที่เป็น SE จริงๆเขาต้องลงไปทำงานในพื้นที่ก็ได้ตารางงานของทุกคนทุกทีมและมาร่วมกันเพื่อนำไปสู่การจบพร้อมกันในปี 2569 อาจจะเป็น Big Event ของ SE Social Movement
2 ปี
2 ปีเอง2 ปีเอง โอเคค่ะ ติดตามนะคะ
เอาเป็นว่าผมจะพยายามติดตามพวกเขาเหล่านี้ ให้ทุกคนได้เห็นกิจกรรมดีๆ เพื่อสังคมกันนะครับ